ในครับ ยังไม่ลงนะครับ เอาเล่นต่อเลยครับ
ไม่มีเสียงนกหวีดกรรมการเล่นต่อได้เลยนะคะ
นะครับสีแสดเรียกขึ้นมา สีแสด เอาจ่ายมาครับไอ้คน
มาครับสีแดงเลยแค่แต้มเดียวเท่านั้น
เอาสีแดงมาครับ ปัดมาได้ครับยังไงสองต่อสองขึ้นเองไหมทำการเป่าฟาวล์นะครับ
เอาละครับสำหรับสนามหนึ่งของเรานะครับวอลเลย์บอลชายทั่วไปเซตที่หนึ่งก็เป็นชัยชนะของสีแดงครับเอาชนะสีเหลืองไปได้ก่อนด้วยสกอร์
ส่งข้างนะคะส่งข้าง
ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองคะแนน
สีแดงยังได้ส่งต่อนะ
เอาเล่นต่อเลยครับ กรรมการไม่เป่าสามารถเล่นต่อได้เลยนะครับ
หยุดก่อนนักกีฬามีการบาดเจ็บ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะคะนักกีฬาบาดเจ็บหรือเปล่า
พี่เฮถ้าเห็นนักกีฬาบาดเจ็บเปลี่ยนตัวได้เลยนะครับ
เปลี่ยนตัวได้เลยนะคะ
สามารถเปลี่ยนตัวได้นะครับ
ตอนนี้เหลือเวลา
มาสามคะแนน
เหลือประมาณสามนาทีนะ
ยังไม่ลงนะครับ ไง สีแดงแย่งมาครับ
สีแดงจะตามทันแล้วพลิกชนะเลยหรือเปล่า
ส่งให้เพื่อนมา
หรือสีแสดจะทำคะแนนทิ้งห่างไปภายในสามนาทีนี้เพื่อชนะ
สามคะแนน ยังไม่ลงครับเพื่อนเก็บมาจ่ายมาเอาบอลหลุดครับบอลหลุด บอลออกนะครับ สีแสดได้บอลนะครับ
สีแดงหน่อยนะคะเราเหลืออีกแค่แต้มเดียวเอง แล้วเกมก็จะพลิกชนะแต่สีแสดก็อย่าไปยอมนะ
ห่างแกห่างกันแค่แต้มเดียวนะครับ มาครับสีแสด
สีแดงเปิดบอลได้
อ๋อสีแดงการเป่าฟาวล์นะครับ สีแดงฟาวล์ผลักนะครับสีแดงเลยได้สสีแสดเลยได้บอลนะครับ
น้องไตเติ้ลนะ
สีแสดมา มา เรียกมา ใช้เพื่อยิงเลยครับ เอายังไม่ลงครับสีแดงเก็บมาได้ไหม เอาบอลออกนะครับ สีแสดได้บอลนะครับ
สีแสดยังได้เปิดบอลอยู่นะคะ
ไม่ สีแดงยังไงครับเอาแย่งบอลครับ สีแดงได้บอลมายังไงปัดบอลให้เพื่อนครับมาแล้วเลย์อัพ
โอ้
มาแล้วโอ้ย
อะไรครับ
มาแล้วครับ
เอาหน่อยนะสีแสดอีกไม่กี่ลูกเองแล้วก็จะชนะแล้วสีแดงก็อย่าไปยอมนะครับ
มาครับ สีแสด จ่ายมายิง บอลแรงไปหน่อยครับยังไง สามคะแนน อ๋อยังไม่ลงนะครับมาแล้วครับเล่นต่อได้เลยครับเล่นต่อได้เลย มาสีแดงเลี้ยงมาครับเลี้ยงมาสีแสดพยายามแย่งบอลครับ เหยียบเส้นก่อนนะครับ
เวลานอกสีแสดนะคะ
สีแสดขอเวลานอกครับตอนนี้
เรียกว่าคู่นี้ค่อนข้าง
ตอนนี้เวลาเหลือประมาณอีกหนึ่งนาทีนะครับเหลือเวลาไม่เยอะแล้วนะครับ
เราต้องมาลุ้นกันนะคะว่า สีแดงจะรักษาคะแนนตรงนี้ได้หรือเปล่าหรือว่าสีแสดจะเพิ่มคะแนนพลิกกลับมาให้ตัวเองชนะได้
ตอนนี้ห่างห่างกันแค่หนึ่งแต้มนะครับ แต้มเดียวเท่านั้น
เรามาลุ้นกันนะคะว่า สีแดงจะรักษาแต้มนี้ได้หรือเปล่าหรือว่าสีเหลืองจะทำแต้มนี้ได้เพื่อพลิกกลับไปชนะนะ ขออภัยค่ะสีแสด จะพลิกเกมได้หรือเปล่า หรือสีแดงจะรักษาแต้มนี้แล้วได้เป็นที่หนึ่งของมอต้นในวันนี้นะคะ เรียกว่าทุกคนนั่งลุ้นไปตามๆกันกับเวลาที่เหลืออีกไม่กี่นาทีนะ
มาครับ เหลือเวลาไม่มากแล้วครับส่งให้เพื่อนมา เอ่อกองเชียร์สีแดงรบกวนนั่งลงนิดนึงนะครับ
กองเชียร์สีแสดรบกวนนั่งลงหน่อยนะคะพี่เฮด
นั่งลงนิดนึงครับขอความร่วมมือด้วยนะครับ ส่งมายังไง ออกไปไม่ได้ครับบอลออกก่อนนะครับบอลออกก่อนนะครับ
สีแสดได้อยู่นะคะพี่เฮดรบกวนถอยหลังแล้วนั่งลงหน่อยนะคะ
เอากองกองเชียร์รบกวนนั่งลงหน่อยนะครับ
พี่เฮดรบกวนถอยหลังแล้วนั่งลงให้หน่อยนะคะ
เป็น blocking นะครับ blocking
เป็น blocking นะ
เหลือเวลาไม่มากแล้วนะครับ ไปสีแดง
เรามาดูกันว่า
เลี้ยงบอลมาส่งให้เพื่อน จ่ายไกลครับ มาครับเวลาเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ต้องเร่งมือนะครับหาแค่แต้มเดียวครับตอนนี้
สีแดงจะรักษาคะแนนนี้ไว้ได้หรือเปล่า
มาครับสีแดงส่งมายังไงจ่าย ครับเสียบอลไหมครับยังไง การเป่านะครับ เป็นจัมบอลนะครับ สีแดงได้นะสีแดงได้ สีแสดเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวได้เลยครับ เร่งมือครับเร่งมือรีบเปลี่ยนครับรีบเปลี่ยน
ที่เปลี่ยนนะคะเพราะเวลา
เปลี่ยนได้เลยครับเรียกเพื่อนเลยครับเรียกเพื่อนเลย
ยังไม่ได้หยุดให้นะคะ
เหลือเวลาไม่มากนะครับ
ตอนนี้เหลือเวลาไม่เกินสามสิบนะคะ สามสิบวินะเท่านั้น
มาครับยังไงสามคะแนนยังไม่ลงครับสีแสดสีแสดเอาวิ่งมาแล้วครับยังไงต้องเร่งมือแล้วจ่ายเพื่อนมา
สีแดงจะทำได้หรือเปล่า
เอาบอลแรงไปครับ ไงยิงเอายังไม่ลงครับยังไงสีแดงสีแดง ไปแล้วไปหมดเวลาการแข่งขันนะโอ้ย
นักกีฬา มา shake hand กลางสนามด้วยนะคะ
เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเข้าแถวกลางสนามก่อนนะครับรบกวนเข้าแถวกลางสนามก่อนนะครับ
เรียกได้ว่าทั้งสองทีมเล่นกันดีมากๆเลยนะคะ
คู่นี้ fair play มากนะครับเวลาฟาวล์ เกิดอุบัติเหตุครับก็ไปขอโทษกันนะครับ เอาไม่โกรธกันนะครับ
เรียกว่า เรียกเรียกได้ว่าคู่นี้เล่นสูสีค่ะแล้วก็เล่น fair play กันมากๆเป็นคู่ที่น่าดูมากๆเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณนิกนะคะที่มาช่วยพวกเราเป่า บาชายมอต้นคู่ชิงชนะเลิศนะคะ แล้วนี้เราก็ได้ผลชนะแล้วค่ะเป็นสีแดงที่ชนะ ขอไปค่ะ และบาสเกตบอลชายมอต้นนะคะ พักนะคะเมื่อกี้ใครเอาบาสแข่งขันไปขอให้เอามาคืนด้วยนะคะ และสีที่ได้ที่หนึ่งไปคือสีแดงที่รองอันดับ รอง รางวัลชนะเลิศนะคะได้แก่สีแดง รองชนะเลิศได้แก่สีแสดและ และ ที่สามนะคะได้แก่สี ม่วงนะคะ พักนะคะคู่ต่อไปเกมต่อไปเราจะ เกมต่อไปนะคะ เกมต่อไปนะคะเราจะเริ่มกันตอน บ่าย สิบสามนาฬิกาศูนย์ศูนย์นาทีนะคะ เป็นคู่ชิงชนะเลิศระหว่างบาสหญิงสีเหลืองและบาสหญิงสีแสดนะคะ ต้องขอชื่นชม ขอชื่นชมทั้งสองสีนะคะที่เล่นกันได้ fair play มากๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะยุติธรรมในสูสีมากๆเลยนะคะ ไว้นี่แหละ ซึ่งวันนี้ถ้าเรา ไม่ได้ หน่วย ไม่ได้โสตทัศนะ ไม่ได้ โสตนะคะเราจะไม่ได้มีเครื่องขยายเสียงและดนตรีฟังดีๆแบบนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณชมรมบาสเกตบอลนะคะที่มาช่วยกันถูสนามตั้งแต่เช้าแล้วมาช่วยจัดการสนามจนถึงพักเที่ยงนะคะ และต้องขอขอบคุณหน่วยงานโสตนะคะที่มาช่วยเราในการถ่ายทอดสด และไมค์และเสียงนะคะขอบคุณค่ะ